บ เมตาฟู้ดนะฮะ พอดีผมหาอยู่นานแล้วไม่เจอนะครับ เพราะว่าหนึ่งผมเป็นโรคเบาหวานนะครับ ความดันเนื่องจากเราสูงอายุแล้วส่วนมากคนสูงอายุเนี่ยก็จะเป็นอยู่ประจำ นะครับทีนี้เอา ยี่ห้ออื่นมาก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ไปหาหมอก็ให้ยามาโรงพยาบาลก็กิน ควบคุมได้ประทางดีนะครับแต่เราอยากจะให้มันลดแล้วก็อยากจะ ยาโรงพยาบาลให้ลดลงพอดีเมทาฟู้ดของบริษัทพร้อมมิตรมาพอดี เนี่ยผมต้องการ นี้
อืม
สำรองไว้เยอะเลยนะครับมันช่วย ดูแล้วนะฮะช่วยเบาหวาน นะครับไขมันความดันอันนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับ
อืม
สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอาจารย์
ครับ
ก็ช่วยได้ดีมากนะครับ
ตรงตามที่เราต้องการเป๊ะด้วยเนาะ
แล้วก็ ครับผม
อืม
แล้วก็ เราก็เป็นโรคภูมิแพ้นะครับเช้าๆมา
อืม
ฟุดฟัดฟุดฟัดเนี่ย
อืม
พวกบอกมีเม็ดองุ่นนะช่วยภูมิแพ้ได้โอ้โหนี่มันตรงกับตัวเราเลย
อืม
แล้วก็ได้หลายอย่างฮะ บำรุงสายตานะครับแล้วก็ยิ่งมีวิตามินด้วยฮะผมดูแล้วมีวิตามิน B B3 B6 โอ้โหนี่มันช่วยได้เลยครับนะฮะ
อืม
บำรุงร่างกายนะครับแล้วก็ควบคุมน้ำหนัก
ครับ
นะน้ำหนักแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยฟื้นฟูใครเจ็บใครป่วยเนี่ยฟื้นฟูได้
อืม
ถึงไม่ป่วยก็ ทานได้นะครับ
ครับ
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
อันนี้ป๋าชงยังไงบ้างครับนี่ กี่ซองแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ชง เป็นกล่องที่สองฮะกล่องที่สองจะหมดแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ผมมันนึกถึงตอนเด็กๆฮะทานน้ำข้าว
เออ โอ
อันนี้มันเหมือนเล้ย
อันนั้นสุดยอดอาหารเลยนั่นน่ะอืมอืมอืม
นะฮะ เหมือนน้ำข้าวฮะ น้ำข้าวนี่เรากินตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
เพราะมันเป็นยอด วิตามินเลย
อืม
ยิ่งมาเจออันนี้เราไปหาน้ำข้าวมาเจอแล้วฮะยุคใหม่
อ่า <chuckles> ไม่มีแล้วอืม
เรามากินอย่างนี้แทนน้ำข้าวเลยครับ
โอ้อันนี้
แล้วเรามีวิตามินพร้อม
อืมอืม
มีตั้ง13ชนิดผมดูแล้วโอ้โห
อืม ครับ
15ซอง แล้วซองก็เป็นนะฮะ20กรัม
อืม
โอ้โหอ้วนเลยเรียกว่า
อืม
กินแล้วแทนข้าวได้เลย
อิ่มเลยล่ะอิ่มละอืมใช่ใช่ใช่
กินเลยนะ แล้วก็ไม่หิวข้าวครับอันนี้ก่อนนอนดีมากครับก่อนนอน
อืม ครับผม
เช้า1 ซองก่อนนอน1ซองหลับสบายครับหลับสบาย
อืม ยอดเยี่ยมเลย
แล้วก็อาทิตย์หน้านี่คุณหมอโรงพยาบาลจะนัดไปตรวจดูที่ว่าเบาหวานจะลดลงไหมความดัน
อ๋อเดี๋ยวมีตัวเลขมาให้ดูแล้วเนาะ <laughs>
ดีไหม นะครับนะเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาจะรายงานผลนักหน่อยว่า
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ้าว
อันนี้ผมเชื่
แน่นอน
อ บริษัทพร้อมมิตรครับว่าถ้าเอาของดีมา
ครับ อืม
บริการลูกค้านะครับอันนี้ผมเชื่อในจิตใจนะ
ครับผม ครับ
ทุกคนก็ต้องลองใช้ดูนะครับเดี๋ยวผม
อืม
อาทิตย์หน้ามารายงานผลนะครับอาจารย์
ครับผมได้ครับขอบคุณป๋ามากเลยนะครับ
ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณ